วัตถุมงคลหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สอง เหรียญป่าตาลจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สาม เหรียญหล่ออรุณเทพบุตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สี่ เหรียญหล่อหนุมานแบกโมคคัลลา สารีบุตรจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ห้า เหรียญหล่อพระพุทธจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ หก เหรียญพระพุทธพิมพ์หยดน้ำจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เจ็ด พระสมเด็จจัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แปด เสื้อยันวิรุณจำบัง เก้า พระผงพิมพ์เล็บมือ สิบ พระโคนสมอ สิบเอ็ด พระผงพิมพ์พระสังกัจจาย สิบสอง เหรียญหล่อนางกวัก สิบสาม ลูกอมมหากัน สิบสี่ ตะกรุด ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ